แว่นสีเขียวเหนียวซับมาแล้วครับทุกคน ตัวนี้จะเป็นแว่นสายตายาวนะครับ ที่มองไกลไม่ต้องมองลอดแว่นให้เสียบุคลิกนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเลนส์มันเป็นเลนส์สองชั้นออโต้นะครับ เลนส์บนมองไกล เลนส์ล่างอ่านหนังสือ ใส่ขับรถได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับ ใส่ขับรถกลางคืนก็ลดแสงสะท้อนจากไฟหน้ารถ แต่ว่าข้อจำกัดของเลนส์สองชั้นนะครับ มันจะดูจอคอมไม่ชัดครับผม รุ่นนี้ออกแดดเป็นกันแดดในตัวด้วยนะครับ ลดการแพ้แสงแสบตา ลดการเกิดต้อแดดต้อลมได้ดีมากเลยนะครับ ปกป้องดวงตาคุณได้เยี่ยมเลยนะครับ ผมใครแพ้แสงแสบตาก็แนะนำเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ ผมคือขาแว่นพับได้ครับโหนี่มันสุดยอดมากๆเลยนะครับ ดูนะครับ พับแล้วนะครับ พับเก็บได้ง่ายมากเลยนะครับ เก็บแล้วก็กางออกมานะครับ บานพับนี่แข็งแรงพรีเมียมสุดๆนะครับ เป็นบานพับสองชั้นนะครับ ให้ดูนะครับ ทุกรอยต่อนี้แบบ โอ้โห มันสวยจริงๆครับ งานพรีเมียมมากนะครับ สีสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมโอ้โหหามานานแล้วครับ สีนี้ชอบจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่แล้วดูแบบโอ้โหหน้าสว่างมากเลยนะครับ ดูเด่นดูแบบโอ้เท่มากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้จากราคาปกติหลากหลายพันนั้นร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์จัดโปรเหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะ เดี๋ยวผมติดตะกร้าไว้นะครับ จะมีในส่วนของเลนส์สองชั้นออกแดดเปลี่ยนสีเทาดำ เลนส์สองชั้นออกแดดเปลี่ยนสีชา แล้วก็สายตาสั้น เดี๋ยวผมติดตะกร้าไว้ให้ด้วย เอ้า เดี๋ยวติดตะกร้าสายตาสั้นออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีชาไว้ให้นะครับ ลบห้าสิบถึงลบหกร้อยเลยนะครับ กดจิ้มในตะกร้าได้เลยนะครับ ร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์นะ มีหน้าร้านให้บริการตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นนะครับ รอรับได้เลยครับผม